สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกกุหลาบเพชรประคูณชัยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ ตรงส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าค่ะ และด้านหลังนะคะ ก็จะมีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไปในรูปแบบนี้ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ สามารถทำเป็นชิ้นงานตัวเปล่าได้ ใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายได้ค่ะ จะเป็นลักษณะเหรียญโปรยทานก้นเปิดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละคังเบอร์ 2 หรือว่าขนาด 12 มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ในคลิปนี้เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมด 2 สีนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 32 นิ้ว จำนวนสีละ 4 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำริบบิ้นที่เราตัดนะคะ มาจับคู่สี ถ้าเพื่อนขอเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการโชว์สีไหนให้เป็นกลีบด้านบนแบบนี้นะคะ ให้นำสีนั้นอยู่ด้านล่างนะคะ อย่างในคลิปนี้นะคะปาต้องการโชว์สีชมพูใช่ไหมคะปาก็นำสีเขียวนะคะ วางทับสีชมพูในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะจับคู่สีกันไปแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะครบทั้ง4คู่ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จับเส้นริบบิ้นนะคะ ทุกคู่เรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆพับปลายริบบิ้น1ฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตรค่ะ แล้วต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน4ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน3คู่เหลือไว้1คู่เป็นคู่หลักคือคู่ที่1จากนั้นนะคะ เราจะหาริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อคู่ที่1ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปคู่ที่2ค่ะ นำคู่ที่2คล้องคู่ที่1 คู่ที่3คล้องคู่ที่2สุดท้ายคู่ที่4คล้องคู่ที่3โดยจะสอดลอดผ่านเข้าไปในห่วงของคู่ที่1จากนั้นดึงปลายของคู่ที่3ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับทุกเส้น และเมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะฐาน4ในรูปแบบนี้ และปาขอเพิ่มเติมนะคะ ในการทำในคลิปนี้นะคะในการจับเส้นริบบิ้นเราจะจับริบบิ้นเป็นเส้นคู่ในการทำทุกขั้นตอนค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มการทำฐาน8โดยเราจะใช้ริบบิ้นคู่ที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของทุกมุมค่ะ เริ่มต้นการทำคู่ที่1จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนขวา คู่ที่2ฝั่งขวา พับเฉียงขึ้นไปด้านซ้ายบน คู่ที่3ด้านบน พับเฉียงลงมาด้านซ้ายล่าง สุดท้ายคู่ที่4ฝั่งซ้าย พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้คู่ที่1ค่ะ จากนั้นนะคะดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะก็จะได้ลักษณะฐาน8ในรูปแบบนี้และต่อไปนะคะเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด4คู่โดยเวียนจากขวาไปซ้ายเริ่มต้นคู่ที่1ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาจะเป็นคู่ไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเราค่ะ ต่อไปคู่ที่2ค่ะ นำมาทับคู่ที่1คู่ที่3ทับ คู่ที่2สุดท้ายคู่ที่4ทับ คู่ที่3เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง4คู่แล้วนะคะต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างและจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบทั้ง4คู่ค่ะ เริ่มต้นการทำคู่ที่1จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไปค่ะ และดึงคู่ที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปคู่ที่2ค่ะก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะ และดึงคู่ที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ ต่อไปคู่ที่3ค่ะก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิมนะคะจับวางลงไปเลยค่ะและดึงคู่ที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ สุดท้ายคู่ที่4ค่ะ ก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านล่างสุดอีกเช่นเดิม จับวางลงไปเลยค่ะ และดึงคู่ที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง4คู่แล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน4คู่ตรงนี้ เราจะลดให้เหลือเพียง3คู่ ให้เพื่อนๆนำริบบิ้นคู่ที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ จับวางลงไป จากนั้น3คู่ที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยคู่ที่1ในการสอดนะคะ ก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านล่างสุดค่ะ ให้เพื่อนๆจับมาเลยนะคะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นคู่สุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ค่ะ สอดปลายเก็บเข้าไปและเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อไปคู่ที่2ในการสอดค่ะ ก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับมาค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ สุดท้ายคู่ที่3ค่ะ ให้เพื่อนๆจับมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมนะคะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับสังเกตแนวเส้นริบบิ้นค่ะ ถ้าเส้นไหนหันถูกทาง แนวเส้นริบบิ้นจะต้องโน้มไปทางด้านหน้าฝั่งขวาในลักษณะนี้ทุกเส้น ในส่วนของเส้นไหนหันผิดทางนะคะ เราก็จะบิดให้หันในทิศทางเดียวกัน เพื่อจะได้ง่ายต่อการทำขั้นตอนต่อไปค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1คู่ จะเป็นคู่ไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นคู่ที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าคู่ที่4ทางด้านซ้าย เริ่มต้นการนับนะคะ คู่ที่1 2 3 และ4 พาดริบบิ้นคู่ที่1ลงไปหน้าคู่ที่4ที่นับ เราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ค่ะ และคู่ต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ4คู่ ต่อไปคู่ที่2ค่ะ จับขึ้นมาด้านบน แล้วก็พาดลงไปหน้าคู่ที่4ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม คู่ที่3ค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ และสุดท้ายคู่ที่ 4 ค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกันอีกเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้ง 4 คู่แล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบนก็จะเหลือ 4 คู่นะคะ จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเก็บคู่ที่ 1 จะเป็นคู่ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่ 1 จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นคู่สุดท้ายที่เราได้พาดลงไปนะคะ ก็คือช่องนี้ค่ะ สอดปลายเก็บเข้าไปแล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปคู่ที่ 2 ในการสอดค่ะ ก็จะเป็นคู่ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิม ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ คู่ที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นคู่ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนเดิมเลยค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ แล้วเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ และสุดท้ายคู่ที่ 4 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เพื่อนๆจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ หรือว่าขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ตรงนี้ตามสะดวก ในส่วนของบานนะคะปาจะใส่เหรียญในขั้นตอนนี้เลย โดยวิธีการสอดเหรียญเข้าไปตามแนวเส้นได้เลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นค่ะ เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรานะคะ จากนั้นริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน 3 เส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และคู่ต่อๆไปในการทำนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆจนกว่าจะครบทุกคู่ ต่อไปคู่ที่2ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เมื่อเราพลิกกลับด้านมานะคะ ให้เพื่อนๆสังเกตกลีบที่อยู่ด้านบนตรงนี้ ถ้ามีกลีบไหนที่ยังได้ระยะที่ไม่เท่ากันนะคะ เพื่อนๆจัดระยะให้ได้เท่ากันมากที่สุดเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบในรูปแบบนี้เลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ ริบบิ้นคู่ที่1ในการทำให้เพื่อนๆหยิบมา1คู่ จะเป็นคู่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเราเท่านั้นค่ะ จากนั้นริบบิ้นคู่ที่เราจับนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาค่ะ ต่อไปนะคะ จับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลง แล้วพลิกปลายเส้นหงายขึ้น แบบนี้นะคะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ ช่องที่2ทางด้านซ้าย แนวเส้นนี้นะคะ คือเส้นที่เราทำค่ะ จากนั้นนับไปอีก2ช่องทางด้านซ้ายมือ ช่องที่1และช่องที่2ยกปลายสอดเก็บเข้าไปค่ะ จากนั้นบังคับปลายเส้นให้ลอดผ่าน3ช่องนะคะ แล้วสังเกตได้ว่าปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในส่วนด้านใต้ของริบบิ้นเส้นที่เราทำอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือเส้นนี้นะคะ ปลายเส้นเขาจะโผล่ในลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ดึงให้กระชับแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้นะคะ และคู่ต่อๆไปค่ะ เราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทุกคู่ ต่อไปคู่ที่2ค่ะ ให้เพื่อนๆจับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม แล้วจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงเหมือนเดิม และพลิกปลายเส้นหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องที่2อีกเหมือนเดิม เส้นนี้นะคะคือเส้นที่ปาทำเป็นเส้นที่2 จากนั้นก็นับไปอีก2ช่องทางด้านซ้ายมือเหมือนเดิมค่ะ ช่องที่1 ช่องที่2 ยกปลายสอดเก็บเข้าไป จากนั้นบังคับปลายเส้นให้ลอดผ่าน3ช่องค่ะ แล้วปลายเส้นก็จะมาโผล่ด้านใต้แนวเส้นริบบิ้นเส้นที่เรากำลังทำอยู่ค่ะนะคะ คือเส้นนี้ที่โผล่ออกมานะคะ จากนั้นดึงให้กระชับแค่พอประมาณเหมือนเดิม นะคะ เราก็จะได้ลักษณะแนวกลีบในรูปแบบเดียวกัน และคู่ต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลยค่ะ จนกว่าจะครบทุกคู่เลย ทำวนขวาไปเรื่อยๆนะคะ และ2เส้นสุดท้ายนะคะ ช่องในการสอดเขาจะหลบมุมอยู่ด้านใต้เส้นที่เราทำไปแล้วค่ะ แนวเส้นริบบิ้นก็จะเป็นช่องเดียวเป็นช่องที่2ในการสอดเหมือนเดิม เพียงแค่เขาหลบมุมอยู่ด้านใต้กลีบที่เราทำไปแล้วเท่านั้นค่ะ และเส้นสุดท้ายก็เหมือนเดิมค่ะ ทำในรูปแบบเดียวกัน ถ้าในส่วนของกลีบไหนนะคะ ปิดทับในส่วนของช่องที่เราจะสอดอยู่ แล้วก็ดึงในส่วนที่กลีบในส่วนที่เราทำไปแล้วนะคะ ดึงย้อนออกมาเพียงแค่เบามือ แล้วก็คลี่ในส่วนของกลีบออก แล้วก็สอดปลายเก็บเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อเราทำครบทุกคู่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ และเมื่อเพื่อนๆได้กลีบที่ระยะ ได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปปาขอเพิ่มเติมนะคะ วิธีการจัดกลีบให้ได้ในส่วนของใจกลางดอกโชว์ออกมาในลักษณะนี้นะคะ เริ่มต้นการทำนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ปลายนิ้วฝั่งซ้ายนะคะ กดกลีบที่เราต้องการทำนะคะ กดลงเพียงแค่เบามือแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึงเส้นริบบิ้นให้กระชับมากยิ่งขึ้น นะคะ กดลงในรูปแบบนี้เลย แล้วก็ให้ตรงส่วนของปลายกลีบนะคะ เป็นมุมแหลมมากที่สุด แล้วก็ระวังในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นยับนะคะ ต้องค่อยๆทำ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้กลีบในส่วน ที่เราดึงลงในรูปแบบนี้ แล้วก็คู่ต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ ค่อยๆดึงแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันมากที่สุดนะคะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะเราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้น เริ่มต้นการทำค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1คู่จะเป็นคู่ไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา จากนั้นริบบิ้นคู่ที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาค่ะ จากนั้นปลายเส้นจะโผล่เข้าไปในกลีบ เราก็ดึงปลายเส้นออกมาด้านนอกนะคะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ และคู่ต่อๆไปในการทำนะคะ เราก็ทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทุกคู่ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ค่ะ และตรงส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าสวยงามมากๆ และป้าขอเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการใส่เหรียญในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ถ้าเพื่อนๆพลิกกลับด้านมาจากนั้นก็สอดเหรียญเข้าไปตามแนวเส้นได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ